ข่าวด่วนครับทุกคน บอสโจซ้อนุชทนไม่ไหวเมื่อเห็นรูปลูกสาวทั้ง 3 คนหัวฟูแบบนี้ครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านซ้อนุชและก็บอสโจยมนินทร์ครับ ได้มีการแชร์รูปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ แล้วก็น้องลำเพลินลำแพนครับทุกคนที่หัวฟูกันอยู่นี่แหละครับทุกคนด้วยความน่ารักครับทุกคนของทั้ง 3 สาวนะครับทำให้พ่อโจแล้วก็ซ้อนุชเนี่ยถึงต้องโพสต์บอกว่าคิดถึง 3 สาวของแม่นะครับเรียกได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนแล้วก็น้องลำแพนเนี่ยอย่างที่บอกว่าคือหน้าคล้ายกันมากเอาจริงๆหน้าคล้ายกันมากไม่ว่าจะเป็นตาจมูกปากเนี่ยเหมือนพี่น้องกันจริงๆ แล้วก็ทำให้แฟนคลับ FC นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์โพสต์นี้กันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียว แล้วก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับในความน่ารักของอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็ลำแพนลำเพลินครับต้องบอกว่าเป็น3สาวที่โอ้โหสามสาวใบเถาเขาเรียกว่า3สาวใบเถาใช่ไหมครับทุกคนเนาะเป็นลูกสาวพ่อโจทั้ง3คนนะครับและอย่างเมื่อคืนนี้แฟนคลับ FC คือฟินหนักมากใช่ไหมเพราะว่าพ่อโจเนี่ยได้มีการมาแชร์รูปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็เขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่า ลูกสาวของป้าป๋าคือใช้คำว่าป้าป๋ากับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนก็คือแฟนคลับ FC ก็คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรฟินน่ะแล้วก็อุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกสาวพ่อโจซ้อนุชแหละนะครับทุกคนเพราะว่าเขาเนี่ยมีการรับเป็นลูกบุญธรรมแล้วตั้งแต่แรกนะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าและที่สำคัญที่สุดก็คือบอสโจซ้อนุชเนี่ย คือรักมากอ่ะคือเขารักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากครับทุกคนคือรักขึ้นทุกวันทุกวันเพราะอุ๋งอิ๋งเนี่ยเหมือนกับมาส่งเสริมให้กับบอสโจซ้อนุชเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาถูกไหมครับทุกคนเหมือนฟ้าส่งมาสวรรค์ส่งมาเหมือนที่บอสโจบอกนั่นแหละครับทุกคนเนาะจนทำให้เขาเนี่ยรักแล้วก็เอ็นดูอุ๋งอิ๋งมากๆนะครับทุกคนเนาะถ้าพวกเราได้เห็นแล้วก็ได้ติดตามกันเนี่ยตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยมีอะไรก็แล้วแต่บอสโจซ้อนุชเนี่ยคือเต็มที่กับอุ๋งอิ๋งจริงๆนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นผลงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆก็แล้วแต่อย่างที่บอกว่าทุกคนศิลปินเนี่ย การเป็นศิลปิน1คนเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยอย่างอุ้มอิ้มให้เต็มที่เลยออกมาสัก 1-2 ซิงเกิลเนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับทุกคน2ซิงเกิลเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยแต่อุ๋งอิ๋งเนี่ยพ่อโจซ้อนุชคือทีมผู้บริหารจัดให้เต็มเลยอ่ะออกเพลงมาเป็นว่าเล่นนะทุกคนเราไปไล่เรียงดูว่าออกผลงานอุ๋งอิ๋งคือออกมาติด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 มากเลยอ่ะและน้องก็ไม่เคยทำให้พ่อโจผิดหวังนะครับเป็นศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆนะครับทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากๆแล้วก็วันนี้นะครับ ตอนแรก แฟนเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดก็คือได้โพสต์ก่อนแล้วก็ซ้อนุชเนี่ยได้มีการมาแชร์ต่อบอกว่าคิดถึง3สาวของแม่อย่างที่บอกนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยบอสโจซ้อนุชเนี่ยเขาอยู่ที่กรุงเทพมหานครไหมอ่ะเขาเห็นเหมือนกับเช็คอินอยู่ที่กรุงเทพนะแล้วก็มีการเหมือนกับรอพูดคุยหรือเปล่าในเรื่องของภาพยนตร์เนาะในเรื่องของผู้กำกับภาพยนตร์ คนใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็ต้องมารอติดตามกันนะครับว่า จะเป็นใครอะไรยังไงนะทุกคนก็ส่งกำลังใจไปให้ด้วยกันแล้วกันเนาะสำหรับบอสโจซ้อนนุชนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนเนาะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับ ทางด้านน้องลำแพนเนี่ยหน้าตาคล้ายกันมากแล้วอิมเชื่อว่าในอดีตชาติเขาน่าจะเป็นพ่อแม่ลูกกันจริงๆแหละ นะครับทุกคนคือมันฟ้าเขาส่งมาจริงๆอ่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่า คือพ่อเอกแม่หน่อยก็รุ่นเดียวกันกับบอสโจอีกอ่ะบอสโจเคยพูดเอาไว้เนาะว่าเหมือนกับฝากท้องฝากลูกไว้ในท้องของแม่หน่อยนะครับพอมีอุ๋งอิ๋งมาเนี่ยเห็นไหมครับทุกคนก็คือเปรี้ยงเลยอ่ะเปรี้ยงจริงๆนะพ่อลูกเขามาเจอกันน่ะเหมือนแบบ คือ พลังงานที่แบบแรงแรงทั้งคู่อ่ะมาเจอกันน่ะแล้วก็มาปะทะกันแล้วก็ทำให้แบบอย่างนี้เลยอ่ะนะครับแล้วก็แบบอย่างนี้เลยนะอุ๋งอิ๋งพ่อโจ อย่างนี้เลยดังทั่วประเทศเลยนะครับทุกคนเนาะมันเป็นพลังงานที่ดีจริงๆนะครับ เนาะแล้วก็อิ่มข่าวกระแสนะครับทุกคนก็วันนี้เอา เรื่องราวของซ้อนุชนะครับนะแล้วก็ทางด้านบอสโจมาฝากทุกคนคือช่วงนี้คือเห่อลูกสาวมาก เห่ออุ๋งอิงมากไม่ว่าจะเป็นทางด้านป๋าอำนาจเหมือนกันนะครับคือโพสต์รูปอุ๋งอิงบ่อยมากครับทุกคนอย่างที่บอกแหละนะครับทุกคนโอ้โหเป็นเราเนี่ย เราก็ปลื้มนะครับเป็นเราเราก็ปลื้มนะ มีอุ๋งอิงเข้ามาแล้วแบบโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างดีไปหมดอะอย่างดูงานแต่ละคืองานแบบจองข้ามปีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็สปอนเซอร์อะไรต่างๆคือเข้ามากันแบบรัวๆไม่ใช่เข้ามาธรรมดานะแล้วก็ไม่ใช่แบบมีแต่แบรนด์ที่แบบไม่รู้จักนะเป็นแบรนด์ที่โอ้โหระดับประเทศทั้งนั้น นะครับต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่แบบระดับประเทศทั้งนั้นจริงๆอะนะครับทุกคนนะ นะครับอ่ะเราก็ได้เขาเรียกว่าอะไรได้มีการแบบ เห็นแล้วเนาะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วก็วันนี้เอาแต่เรื่องราวดีๆมาฝากเลยเมื่อเช้าก็จะเป็นทางด้านพี่ปอปอพี่ปอปอปันปันนะครับก็ได้มีการโพสต์ถึงอุ๋งอิงนะครับทุกคนก็คือรักแล้วก็เอ็นดูอุ๋งอิงไปแล้วโดนอุ๋งอิงตกไปแล้ว1คนนะครับอย่างที่บอกว่าเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะที่แบบคือเจอกันอย่างปอมแปะอย่างน้องปันปันกับอุ๋งอิงเนี่ยเวลาแทบจะไม่ได้ตรงกันเลยอะเวลาเขาทำงานนะครับทุกคนแต่พอเขามาขึ้นมินิคอนเสิร์ตเห็นไหมครับเขาก็ มาปะกันแล้วมาเจอกันแล้วนะครับเนาะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครฟินบ้างคอมเมนต์มาหน่อยคือเวลาเราเห็นพ่อโจไปคอมเมนต์น่ะ นะครับคอมเมนต์อุ๋งอิงหรือพ่อเอกแม่หน่อยเงี้ยเรารู้สึกฟินนะเรารู้สึกแบบโอ๊ยน่ารักน่ารักเราก็ยิ้มตามไปด้วยแล้วก็ล่าสุดเนี้ยทางด้านแฟนเพจพ่อแม่อุ๋งอิงตอนนี้เขากำลังมีการทำความสะอาดบ้านใกล้จะได้อยู่แล้วนะครับทุกคนสำหรับบ้านของอุ๋งอิงนะบ้านหลังใหม่เนี่ยนะครับพ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจทุกคนเข้าไปดูเลยตอนนี้เนี่ยเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรอะกำลังจะ กำลังจะทำความสะอาดแล้วก็น่าจะใกล้ได้เข้าอยู่แล้วแหละเนาะสำหรับบ้านหลังงามบ้านพลังรักนะของพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับที่มอบให้กับ อุ๋งอิ๋งเนาะนะครับด้วย FC แฟนคลับแหละที่รวมพลังกันนะครับ นะ ภูมิใจนะครับภูมิใจแล้วก็ช่วงนี้น้องก็กลับไปอยู่บ้านพักผ่อนเนาะทุกคนแล้วก็มาลุยงานกันใหม่ในฤดูกาลหน้าอันนี้คือปิดไปเลยเนาะ1เดือนเอาจริงเดือนนี้บอสโจเตรียมคือ plan จะถ่ายภาพยนตร์นั่นแหละแต่มันก็มีอะไรเหตุการณ์คลาดเคลื่อนไปก็เลยทำให้แบบว่า มีความคลาดเคลื่อนอ่ะจริงๆเดือนนี้เขาน่าจะ plan ไว้ว่าจะถ่ายภาพยนตร์นะอุ้มอิมดูแล้วก็เสียโอกาสเหมือนกันนะทุกคน อุ้มอิมคิดว่านะเสียโอกาสเหมือนกัน นะครับเนาะเสียโอกาส กับการที่แบบเขาจะได้รับงานนู่นนี่นั่นแต่ว่าเขา plan ไว้ว่าจะถ่ายภาพยนตร์แต่ก็มีมาสะดุดก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็อ่ะไม่เป็นไร ก็มารอติดตามว่าบอสโจเขาจะยังไงบอสโจเก่งอยู่แล้วแหละนะทุกคนเชื่อว่าขอให้ได้ผู้กำกับดีๆเนาะที่เข้ามา ทำภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเป็นภาพยนตร์ที่แฟนคลับเนี่ยตั้งตารอนะอยากให้เข้า อยากให้เข้าโรงภาพยนตร์เร็วๆนั่นเองนะครับเนาะสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนอีกเช่นเคยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มได้นะครับโดยการไม่ข้ามโฆษณาใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ